สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่เกิดวันจันทร์ วันพุธ พฤหัส และวันศุกร์นะคะ คนที่เกิด สี่วันนี้ สี่วันนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้โพสต์นี้นะคะ อยากรู้ไหมคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ น้อมรับคำทำนายดวงของตัวเองนะคะ สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในดวงของตัวเองนะคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะ และอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ อยากจะรู้ไหมนะ ดวงของคุณเองนะคะ นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้นะ ขอหยิบให้นะคะ ตั้งจิตดีๆนะ ดวงของคุณเองนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะ ถ้าเห็นนี่ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญแน่นอนนะคะ มาดูสิคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอสามใบนะคะ สามใบนะคะทุกคนค่ะ มาดูไปพร้อมกัน ว้าว เดอะสตาร์มาเลยนะจ๊ะ แหม ช่วงนี้นะ ใบแรกมันขึ้นมาเลย ช่วงนี้เสน่ห์หอมนะคะ กลิ่นตัวแรงนะ เออ ไม่อาบน้ำเลยใช่ไหมช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมีแต่คนเข้าหา ช่วงนี้นะคะ ค้าขายดี พูดจาคล่องนะคะ การเงินจะเปิดให้นะ ช่วงนี้นะคะ เน้นการเจรจาการต่อรองไปไหนก็จะสำฤทธิ์ผลนะคะ อ่า ช่วงนี้มันขึ้นมาเลยนะอ่า ในเรื่องของการเงิน ใครที่เงินติดขัดขาดมือคะ สองเหรียญหมุนเงินนะคะ อ่า ตัวเป็นน็อตหัวเป็นเกลียวเลยในช่วงนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ อ่า การเงินช่วงนี้คุณใช้จ่ายเงินหลายช่องทางนะคะ เหมือนเงินจะติดขัดนะ แต่มีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัว เหมือนจะหมดก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสิคะ ไพ่อยากจะอวยพรอะไร ไพ่เดอะเวิลด์มาเลยจ้ะแม่จ๋า คุณไม่ต้องกลัวนะ เรื่องของการเงิน ถ้าคิดว่าเงินมันจะช็อต เงินมันจะหมด มันจะมีลู่ชะ ลู่ทางการทำมาหากินนะคะ เข้ามาและเกิดขึ้นนะคะ มากกว่าสองช่องทางเลยนะ คุณสามารถทำงานประจำงานหลักงานรองได้เลยนะคะ ที่รักขา และในช่วงนี้นะคะ งานค้าขายงานออนไลน์มักจะเด่นนะคะ อ่าใครที่อยากทำงานนะคะ ทำงานต่างประเทศนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้บอกเลยว่าเนื้อตัวหอมกลิ่นหอมนะคะ เสน่ห์แรงไปยันต่างประเทศเลยนะคะ บางคนนะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้พบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะจ๊ะ ยินดีด้วยในช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณสี่วันนี้เดือนพฤษภาคมเนื้อหอมกลิ่นตัวแรง มีแต่คนเข้าหาช่วงนี้มีเสน่ห์เหลือล้นในตัวนะคะ สามารถพูดได้เลยเรื่องของการเงินเข้ามาหลายช่องทาง ยินดีด้วยค่ะ เดือนพฤษภาคมจะหาเงินได้คล่องมือขึ้นนะคะ มากกว่าสองช่องทางขึ้นไปเลยนะคะ และเดือนพฤษภาคมมีข่าวดี มีแต่คนเข้าหาช่วงนี้กอบโกยได้ให้รีบกอบโกย การเงินเปิดให้นะจ๊ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวง การเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ